เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
9 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะไวรัสโควิด -19 ขณะนี้ลามไป 116 ประเทศทั่วโลกแล้ว แล้วก็มีผู้ติดเชื้อกว่า 120,000 คนแล้ว สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ประจำวันที่ 13 มีนาคม 2563 ก็พบว่าการแพร่ระบาดของเชื้อกระจายเพิ่มขึ้นไป 16 ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ โดยพบผู้ติดเชื้อแล้วตอนนี้ 128,343 ราย ตัวเลขเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะคะ 2,452 ราย ขณะที่ตัวเลขของผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ 4,720 รายค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีก 104 ราย ส่วนยอดผู้ที่รักษาและก็หายกลับบ้านไปแล้วนะคะ 68,324 รายค่ะสำหรับประเทศที่มีการติดเชื้อสูงสุด 10 อันดับตอนนี้นะคะ อันดับแรกเป็นประเทศจีน 80,932 ราย เสียชีวิต 3,172 ราย อิตาลีค่ะ มีผู้ติดเชื้อ 12,462 รายนะคะ เสียชีวิตไปนะคะ 827 รายค่ะ ประเทศอิหร่านนะคะ มีผู้ติดเชื้อตอนนี้อยู่ที่ 10,075 รายค่ะ เสียชีวิตแล้ว 429 ราย เกาหลีใต้ค่ะ 7,869 รายสำหรับผู้ติดเชื้อนะคะ และเสียชีวิตไป 66 ราย ประเทศฝรั่งเศสตอนนี้ติดเชื้อ 2,284 รายค่ะ เสียชีวิต 48 สเปนติดเชื้อ 2,277 ราย เสียชีวิต 55 ประเทศเยอรมนีค่ะ ติดเชื้อ 2,078 ราย ยอดผู้เสียชีวิต 3 ราย สหรัฐอเมริกาก็น่าเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ติดเชื้อ 1,663 ราย แล้วก็เสียชีวิตไปถึง 40 รายแล้วค่ะ นอร์เวย์ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อนะคะ 702 ราย แต่ว่ายังไม่มีผู้เสียชีวิต และสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นตัวเลขที่พุ่งขึ้นมาแซงญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ 652 รายนะคะ เสียชีวิต 4 ราย ซึ่งสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นแท่นเป็นอันดับ 10 แล้วนะคะ ขณะที่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ของประเทศไทยตอนนี้เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานค่ะ ยอดป่วยสะสม 70 ราย เสียชีวิตคงที่ 1 ราย รักษาหายกลับบ้านไปแล้ว 34 รายค่ะ ขณะที่บลจ.เมอร์ชั่นก็คาดโควิด -19 น่าจะฉุดหุ้นไทยวันนี้ต่อเนื่องนะคะ จับตาน่าจะหลุด 1,000 จุดค่ะ ไปทดสอบที่ 900 จุด นายประกิต สิริวัฒนเกตค่ะ ผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะคะ Merchant Partner จำกัด เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะ ว่าความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นวันนี้นะคะ น่าจะปรับตัวลงต่อแต่ไม่รุนแรงเหมือนวัน 2 วันที่ผ่านมานะคะ แต่ก็มีโอกาสหลุด 1,000 จุด ไปทดสอบที่ระดับ 900 จุดได้ค่ะซึ่งปัจจัยสำคัญก็มาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แล้วก็ที่ผ่านมานะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันหุ้นไทยปรับลงไปมากแล้วค่ะ ส่วนตัวก็คาดว่าดัชนีไม่น่าจะร่วงมากไปกว่านี้แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้น่าจะมีจุดที่ทำการซื้อขายนะคะทำการเข้าซื้อมากที่สุดก็คือระดับ 950 จุดค่ะ
ลงต่อ แต่ผมคิดว่าจะเป็นการซึมลงที่ไม่ได้ลงรุนแรงแบบวันสองวันแน่ๆก็คงเป็นลักษณะของการแกว่งตัวลบลงอีกเล็กน้อย 10-20 จุดในยามที่ตลาดเข้าสู่ภาวะ bear market เนี่ยมันลงได้ 900 จุดครับ
ส่วนกรณีของ circuit breaker นะคะคือการหยุดซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เป็นการชั่วคราวเมื่อวานนี้ค่ะตลาดหลักทรัพย์ได้ประกาศพักไป 30 นาทีเพราะว่าเซ็ตเปลี่ยนแปลงลดลงถึง 10% นะคะดัชนีอยู่ที่ 1,124.84 จุดและก็ลดลงไป 125.05 จุดค่ะก่อนจะมาเปิดการซื้อขายอีกครั้งในเวลาต่อมานะคะถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 นะคะแล้วก็ลงค่อนข้างแรงแล้วก็หนักหน่วงที่สุดแล้วค่ะ มาดูเรื่องของค่าฝุ่นกันบ้างค่ะสำหรับเชียงใหม่ตอนนี้ค่อนข้างหนักนะคะติดอันดับ1ของโลกไปแล้วส่วนกรุงเทพวันนี้ไม่ได้เกินค่ามาตรฐานค่ะ สถานการณ์ฝุ่น PM2.5 ภาคเหนือตอนนี้มีปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM2.5 เกินค่ามาตรฐานหลายพื้นที่เลยค่ะโดยมลพิษทางอากาศที่ตรวจพบนะคะเกินค่ามาตรฐานในภาคเหนือก็จะมี PM2.5 ค่ะที่มีผลกระทบต่อสุขภาพหรือว่าเป็นจุดสีแดงนะคะอย่างเช่นที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงรายค่ะตำบลเวียงผางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วก็ตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่แล้วก็ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะขณะที่เว็บไซต์ AirVisual ก็รายงานก็พบว่าตอนนี้เชียงใหม่นะคะมีปริมาณฝุ่นภาพรวมอยู่ที่ 267 USAQI ค่ะ PM2.5 เฉลี่ย 217.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตอนนี้พื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่มีค่าฝุ่นสูงสุดติดอันดับ1ของโลกไปแล้วค่ะส่วนสถานการณ์ฝุ่นในกรุงเทพวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ PM2.5 ไม่เกินค่ามาตรฐานนะคะวัดได้ 16-38 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคุณภาพอากาศค่อนข้างดีประชาชนทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติสำหรับคนกรุงเทพค่ะ จบการเสนอข่าว 9:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.